สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับน้ากุ้ง Channel คนชอบตกปลานะครับ อันนี้ผมจะมารีวิวให้ชมพระเหรียญนะครับว่าจะสวยประมาณไหนนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นะครับ ได้มา 2-3 วันที่แล้วนะครับ หลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุดนะครับ นี่ครับ หน้ากล่องเขาจะประมาณนี้นะครับ เจริญพร 88 ครับ พร 88 ปี หลวงพ่อรวยมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ จะมาให้ชมกันนะครับว่าจะสวยประมาณไหนนะครับ ผมจะแกะออกจากซีลให้ชมกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ เจริญพร หลวงพ่อรวยมาบตาพุด ลงยาม่วง ลงยาจีวรด้วยนะครับ จีวรนะครับสวยนะครับ เนื้อทองทิพย์คมชัดนะครับ จมูกร้อย ลูกตาร้อยครับ ดูหน้าตาร้อยทุกจุดนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างสองข้างก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหลังนะครับ สวยร้อยเหมือนกันครับ เมตตามหานิยมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันหลวงพ่อ แล้วก็จะมีชื่อวัดนะครับ จังหวัดนะครับ แล้วก็พ.ศ.ด้านล่าง แล้วก็จะมีโค้ด3จุดด้วยกันนะครับ ซ้าย ขวาแล้วก็กลางนะครับ เลขโค้ดสวยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่สวยๆ งามๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราไปรับชมเหรียญต่อไปกันนะครับ ครับเหรียญนี้จะสวยประมาณนี้ สวยๆแจ่มๆเลยนะครับ ไปครับไปรับชมเหรียญต่อๆไปกันเลยครับเพิ่งแกะออกจากซีลเลยครับ อย่างนี้นะครับ ที่ได้รีวิวให้ชมไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง เจริญพร3อย่างนี้เช่ามาครั้งแรกก็ให้โชคแล้วนะครับ เข้าเต็มๆนะครับ มาให้ชมเดี๋ยวนี้ก็เพิ่งแกะซีลเหมือนกันนะครับ เปิดดูให้ชมข้างในกันนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ นะครับ สวย คมชัด เจริญพรข้างบนนะครับ คำว่าเจริญพรนี่จะ รอบ องค์เหรียญเลยนะครับ ต่อโค้ดข้างหน้าต่อโค้ดด้วยกัน3จุดนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ต่อตรง สังกตินะครับ ต่อโค้ด เราไปดูด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างสองฝั่ง นะครับ สวยครับถือว่าคมชัดทำได้สวยมาก นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ที่ระลึก สร้างกุฏิสงฆ์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ชื่อวัดนะครับ ชื่อวัดแล้วก็จังหวัดครับ วัดม่านตะพุทธ ระยอง ต่อโค้ดก็ข้างหลังต่อโค้ดซ้ายขวาเหมือนกันครับ แล้วก็ ตอกเลขอยู่ด้านล่างครับ ถือว่าสวยแชมป์คมชัดอยู่นะครับ ครับ สวย คมกริบ ฝาก2เหรียญ สวยๆนะครับ ให้ น้าๆได้รับชมกันนะครับเอามาโชว์ให้ได้ชมกันนะครับ ว่าบารมีของท่าน แรงจริงๆนะครับ พอเช่ามา ได้ประมาณ2วัน วันที่3ก็ ให้โชคทันตาเห็นเลยนะครับ ก็เลยได้ไปเช่า เพิ่มมาเป็น2เหรียญนะครับ ก็ จะเก็บ ใส่ซีลเหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้วันไหนว่างๆเราก็จะ มาให้ได้รับชมกันอีก เรื่อยๆอยู่นะครับ สวย ซีลเดิม ครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กด หัวใจกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ได้ทำคลิป ต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ฝาก ช่องนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาด้วยนะครับก็จะมีมาให้ชม อยู่เรื่อยๆนะครับถ้าชอบคลิปแบบไหนก็บอก กันมาคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ครับสวัสดีครับ